สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับ มาพบกับ FC กันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ลงคลิปให้กับ FC ท่านที่หาข้อมูลนะครับ แนวทางหวยฮานอยผมก็ได้นำตัวเลขเด่นนะครับ จากสูตรที่ผมคำนวณแล้วนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและชุด 2 ตัวล่างให้กับ FC ที่ชอบหวยฮานอยครับ ผมก็นำไปลงคลิปให้ดูเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปนะครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยของงวดประจำวันที่ 13 ธันวาคมกันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทำการออกในเวลา 17นาฬิกา ถึง 17นาฬิกา30 นาทีเลขท้าย 3 ตัวออก 298 2 ตัวนะครับ ออก 298 2 ตัว 98 98 2 ตัวล่าง 56 56 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18นาฬิกาถึง 18นาฬิกา30 นาทีเลขไทย3ตัวออก 368 2ตัว68เลขไทย2หลัง69 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19นาฬิกาถึง 19นาฬิกา30 นาทีเลขไทย3โดนออก 7 8 2 2 8 2 เลขไทย2ร่าง 80 นี้เป็นผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ 13 ธันวาคมครับ มาดูการสรุปนะครับ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ผมได้นำเลขท้าย 3 ตัวของหวยฮานอยปกตินะครับ ซึ่งออก 3 6 8ครับมาเป็นแนวทางการคำนวณ หาเลขเด่นแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับ ผมได้นำเลข 3 หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณครับ หาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วครับคำนวณได้มี 2479 นะครับ 2479 หลัก 10 ผมนำเลข 6 หลัก 10งวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้4ตัวครับ 4 ตัวมี 3580 3580 และหลักหน่วยครับ นำเลข 8 หลักหน่วยก็ได้สูตรคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณไปได้4ตัวครับ 4 ตัวก็มี 2378 2378 นะครับนี่เป็นเลขเด่นนะครับจากสูตรคำนวณแล้วครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 14 ธันวาคมครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวครับ ผมนำหลัก14 ตัว 580 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 2 3 7 8 จะได้ชุด 2 ตัวหวยฮานอยดังนี้ครับ 3 วาง10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 3 2 3 3 3 7 3 8 5 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับได้ 5 2 5 3 5 7 5 8 8 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 8 2 8 3 8 7 8 8 0 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวไอ้ 0 2 0 3 0 7 0 8 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบนจับคู่ได้ 16 ชุดครับ นี้เป็นชุดตรงๆ 2 ตัว หวยฮานอยครับใน 16 ชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูครับ ดูที่หลัก 10 ครับหลัก 10 ตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ 3580 ครับ 3580 ผมดึงเด่นมา 2 ตัวครับดึงเลข 3 นะครับและดึงเลข 8 วางที่หลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2378 ครับ 2378 ดึง 2 ตัวดึงเลข 2 และดึงเลข 3 วางที่ หลักหน่วยครับฉะนั้นชุดเด่นครับผมก็จะนำหลัก 10 2 ตัวครับ3และ 8 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 2 และ 3 จะในชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่น 2 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี 3 2 3 3 8 2 8 3 4 ชุดครับ 3 2 3 3 8 2 8 3 4 ชุด 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นครับตัดมาจาก 16 ชุดครับมาลุ้นกันครับว่า 4 ชุดเด่นนี้จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนะครับ FC ท่านใดมีสูตรคำนวณนะครับได้เลขเด่น2ตัวบนหวยฮานอยปกตินำมาเทียบมาชนครับ จะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านครับ มาดูชุด3ตัวบนต่อครับชุด3ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับ ดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคนละ4ตัวครับ2 4 7 9ครับ2 4 7 9ดึง2ตัวครับดึงเลข7ครับและดึงเลข9วางที่หลักร้อยครับ ผมจะนำ7และ9 2ตัวนี้ครับมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุดครับ3 2 3 3 8 2 8 3จะได้ชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุด3ตัวบนครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับ7วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 ตัว 4ชุดนะครับจะได้7 3 2 7 3 3 7 8 2 7 8 3 9วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2 ตัว 4ชุดจะได้9 3 2 9 3 3 9 8 2 9 8 3รวมทั้งหมดเลยครับในชุด3ตัวบนจับคู่ได้8ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ3ตัวหวยฮานอยมาลุ้นกัน8ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปนะครับชุดเด่นครับในชุด2ตัวบนก่อนนะครับในชุด2ตัวบนจากสูตรคำนวณจับคู่16ชุดเหลือสรุปชุดเด่น4ชุดครับ3 2 3 3 8 2 8 3ครับชุดเน้นครับเน้นเด่นที่สุดผมเน้นไปที่3 2นะครับเน้น3 2ครับ ชุดหนึ่งครับรองมาที่33ครับเน้น32รอง33นี่เป็นชุด2ตัวบนครับและในชุด3ตัวบนจากสูตรคำนวณจากผู้8ชุดครับ ใน8ชุดนี้เด่นที่สุดเน้นไปที่732ครับเน้น732ครับเด่นที่สุดเน้น732นะครับ รองไปที่933ครับรอง933เน้น732รอง933นี่เป็นชุดเน้นชุดรอง3ตัวบน2ตัวหวยฮานอยครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติ VIP นะครับแต่สูตรคำนวณครับเน้นฮานอยปกติรอบ18นาฬิกา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีทำการออกนะครับนี่เป็นชุด 2 ตัวบน และ 3 ตัวบนครับ มาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับ13 ธันวาคมออก69ครับล่าสุดออก69ครับ มาดูสูตรที่คำนวณตัวเลขเด่นครับหลัก10หลักหน่วยครับหลัก10ผมนำเลข6หลัก10งวดล่าสุดคำนวณนะครับ ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณในหลัก10ไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวมี2 3 7 8ครับ2 3 7 8หลักหน่วยครับผมนำได้9หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้4ตัวครับ4ตัวมี2 3 7 8ครับ2 3 7 8นี่เป็นเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขไทย2ตัวล่างหวยฮานอยครับมาดูการจับคู่ชุด2ตารางครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ2 3 7 8จับคู่หลักหน่วย4ตัว2 3 7 8จะได้ชุด2ตารางหวยฮานอยดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้2 2 2 3 2 7 2 8 3วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้3 2 3 3 3 7 3 8 7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้7 2 7 3 7 7 7 8 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 2 8 3 8 7 8 8รวมทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวล่างจับคู่ได้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวล่างหวยฮานอยมาลุ้นกัน16ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดเด่นครับผมก็จะตัดจาก16ชุดให้กับ FC ดูครับดูที่หลัก10ครับ หลัก10ตามสูตรคนละ4ตัวครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8ผมดึง2ตัวครับดึงเลข2ครับ และดึงเลข7วางที่หลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8ดึง2ตัวครับดึงเลข3ตัวหนึ่งครับดึงเลข7ตัวหนึ่งครับวางที่ หลักหน่วยครับฉะนั้นชุดเด่นครับผมจะนำหลัก10 2ตัว2เลข7จับคู่หลักหน่วย2ตัว3และ7ครับจะได้ชุดเด่น2ตารางหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่น2ตารางที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี2 3 2 7 7 3 7 7 4ชุดครับ2 3 2 7 7 3 7 7 4ชุด ใน4ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นนะครับตัดมาจาก16ชุด2ตารางมาลุ้นครับ4ชุดเด่นนี้จะมาหรือไม่ครับใน4ชุดนี้ครับชุดเน้นครับผมเน้น2ตัวล่างเด่นที่สุดเน้นไปที่73ครับเน้น73ครับรองไปที่77ครับรอง77เน้น73รอง77นะครับจากทั้งหมด4ชุดเหลือ2ชุดมาลุ้นกันนะครับว่าเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยปกติงวดประจำวันที่14ธันวาคมเลขท้าย2นั้นจะมา73ชุดเน้นหรือไม่หรือจะมา77หรือจะอยู่ในกลุ่ม16ชุดนะครับ FC ท่านในมีสูตรคำนวณได้ในเด่น2ตารางหวยฮานอยปกตินำมาเทียบมาชนครับจะได้ตรงที่ตรงใจท่านครับ มาดูการสรุปนะครับ เลขท้าย ในชุดเด่นนะครับ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างหวยฮานอยของงวดประจำวันที่14ธันวาคมครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับจับคู่เด่นในชุด3ตัวบนครับผมสรุปเด่นที่สุดนะครับ3ตัวบนเน้นไปที่ 732 ครับ เน้น 732 ครับ รองที่ 933 ครับ รอง 933 นี่คือชุดสรุป3ตัวครับ 2 ตัวครับ เด่นที่สุด เน้นไปที่ 32 ครับ เน้นที่ 32 รอง 33 ครับ 2 ตัวล่างเด่นที่สุด เน้น 73 ครับ รอง 77 ครับ นี่เป็นชุดสรุปเด่นครับ 3 ตัวบนเน้นรองครับ 2 ตัวบนเน้นรอง 2 ตัวล่างเน้นรองครับ แต่ในชุด 2 ตัวครับ ในชุด 2 ตัว บนล่างจะมี 4 ชุดครับ 3 2 3 3 7 3 7 7 ทั้งหมด 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัว มาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับ มาลุ้นครับในชุด 4 2 ตัวทั้งหมด 4 ชุดนี้จะมาหรือไม่ครับ มาดูชุดสรุปนะครับเต็มเต็มครับ 2 ตัวบนล่างครับในชุดเต็มเต็มนะครับ 2 ตัวบนล่างจากสูตรคำนวณจับคู่เด่น ในชุด 2 ตัวไว้ก็จะมี 3 2 3 3 8 2 8 3 2 3 2 7 7 3 7 7 ทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น เลขท้าย 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่าง มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ ทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP ครับ แนวทางสูตรคำนวณครับ ผมเน้นไปที่ฮานอยปกตินะครับ ในรอบ 18นาฬิกาถึง 18นาฬิกา30 นาทีทำการออกสลากนะครับ นี่เป็นข้อมูลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ผมได้นำ ลงคลิปให้กับ FC ท่านที่ชอบแนวทางหวยฮานอยจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ FC ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันได้ งวดประจำวันที่ 14 ธันวาคมครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ